สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดดีๆ จากแหล่งข้อมูลพัฒนาตนเองของไทยนะคะ เป็นเรื่องเอ่อนิสัยเล็กๆ ค่ะ ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป แต่ว่าการปรับแค่นิดเดียวพวกนี้แหละค่ะ ที่มันสร้างความเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ให้ชีวิตได้เลย แหล่งข้อมูลที่เราไปดูมาเนี่ยเขาพูดถึง หก นิสัยเลยนะคะ แต่วันนี้เราขอเน้นๆ ส่วนที่เกี่ยวกับการจัดการความคิด อารมณ์ โดยเฉพาะเรื่องเสียงรบกวนภายในภายนอก แล้วก็การสร้างพื้นที่สงบในใจเราค่ะ
ใช่ครับ น่าสนใจมากครับ คือประเด็นสำคัญเนี่ยมันไม่ใช่แค่บอกว่าเออต้องทำอะไร แต่เขาชี้ให้เห็นถึงเหตุผลเบื้องหลังเลยว่าทำไมนิสัยที่ดูเล็กน้อยพวกเนี้ยถึงส่งผลกับจิตใจเราได้ลึกซึ้งขนาดนั้น ทั้งเรื่องสมาธิความรู้สึกโดยรวมของเราด้วยนะครับ ลองมาดูกันครับว่ากลไกมันเป็นยังไง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเริ่มที่การจัดการเสียงรบกวนก่อนเลยนะคะ แหล่งข้อมูลเขาพูดถึง สอง อย่างที่แบบเชื่อมกันอยู่ อย่างแรกคือการตั้งเป้าว่าจะเลิกบ่นค่ะ เขาบอกว่าการบ่นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ระบายเล็กๆ น้อยๆนะคะ
อืม ครับ
แต่มันค่อยๆ สร้างกรอบความคิดลบให้เราเลยทำให้รู้สึกเหมือน เออไม่มีอำนาจจัดการชีวิตตัวเอง แล้วก็ส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ด้วย อีกอย่างก็คือเรื่องจัดวันงดเล่นโซเชียลค่ะ
อ๋อครับ อันนี้ชัดเลย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเสียงรบกวนจากข้างนอกที่แบบดึงสมาธิเราไปตลอด แล้วก็ทำให้เกิดการเปรียบเทียบแบบไม่รู้ตัวเลย
ครับ ในทางจิตวิทยานะครับ เรื่องนี้มันสอดคล้องกันจริง ๆ การบ่นซ้ำๆเนี่ย มันเหมือนเรากำลังเอ่อฝึกสมองให้คิดลบอยู่ตลอดเวลา เหมือนตอกย้ำเส้นทางนั้นให้มันแข็งแรงขึ้นทำให้เราชินกับการมองหาแต่ข้อผิดพลาด ข้อเสีย
อืมอืม
ซึ่งมันบั่นทอนพลังใจเราไปเรื่อยๆ ครับ คือไม่ใช่แค่ระบายนะ แต่เป็นการฝึกสมองให้ติดกับความคิดลบเลย
โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ส่วนโซเชียลมีเดียที่มันเข้ามาตลอดเวลาเนี่ย มันจะทิ้งสิ่งที่เรียกว่า เศษซากความสนใจ หรือ attention residue ไว้ในหัวเรา
เศษซากความสนใจเป็นยังไงคะ
มันเหมือนเอ่อเราดูคลิปจบไปแล้ว แต่สมองยังคิดวนๆเรื่องนั้นอยู่ หรือเห็นโพสต์เพื่อนแล้วก็ยังเก็บมาคิดต่อ
อ๋อ ค่ะค่ะ นึกออกเลย
ใช่ครับ ถึงแม้จะปิดแอปไปแล้ว ใจมันก็ยังไม่นิ่ง ยังวอกแวก โฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้ยากขึ้น และการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นบนนั้นอีก อันนี้ก็กัดกร่อนความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองไปเยอะเลยครับ เพราะงั้นการงดเนี่ยมันไม่ใช่แค่พักนะครับ แต่มันคือการทวงคืนพื้นที่ในสมองเรา แล้วก็เป็นการฝึกจัดการทั้งสิ่งที่เราปล่อยออกไปคือคำบ่นกับสิ่งที่เรายอมให้เข้ามาคือข้อมูลโซเชียลอย่างมีสตินะครับ
โห เรื่องเศษซากความสนใจนี่เห็นภาพชัดเลยค่ะ เหมือนปิดแอปแล้วแต่สมองยังค้างๆอยู่เลย แล้วพอเราเริ่มจัดการเสียงรบกวนพวกนี้ได้แล้ว แหล่งข้อมูลเขาแนะนำอะไรต่อคะในการสร้างความสงบจากข้างใน
ครับ พอเราลดเสียงรบกวนแล้วเนี่ยก็ต้องสร้างสมดุลด้วยการเพิ่มความสงบจากภายใน เขาแนะนำนิสัยที่ตรงข้ามกันเลย อย่างแรกคือการจดสิ่งที่ขอบคุณ โดยเฉพาะเวลาเครียดครับ
ฮะ ตอนเครียดๆเนี่ยนะคะ ให้มานั่งขอบคุณ มันจะช่วยได้จริงเหรอคะ ฟังดูขัดๆนิดหน่อย
ใช่ครับ อาจจะฟังดูแปลกๆ แต่แหล่งข้อมูลเขาอธิบายว่า การที่เราเปลี่ยนโฟกัสไปมองหาสิ่งดีๆ ที่เรายังมีอยู่ แม้จะเล็กน้อยมากๆ เช่นแบบ เรายังมีลมหายใจนะ วันนี้ยังมีข้าวกินอะไรแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
มันช่วยปรับเคมีในสมองได้จริง ๆ นะครับ มีงานวิจัยเลยว่าการฝึกขอบคุณเนี่ย มันไปกระตุ้นสารแห่งความสุข พวกโดพามีน เซโรโทนิน แล้วก็ช่วยลดฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลได้ด้วย
โห จริงเหรอคะ
ครับ เหมือนเรากำลังสร้างชุดปฐมพยาบาลทางอารมณ์ของเราเองจากข้างในเลยครับ
ว้าว เหมือนเป็นยาแก้เครียดที่เราปรุงเองได้เลยนะคะเนี่ย น่าสนใจมากค่ะ แล้วอีกนิสัยล่ะคะ
อีกอันที่เขาแนะนำคือการใช้เวลาเงียบๆกับตัวเองสัก สิบ นาทีครับ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องนั่งสมาธิเหรอคะ
ไม่ต้องเลยครับ แค่อยู่กับความเงียบเฉยๆ ซึ่งในโลกที่มันวุ่นวาย ทุกอย่างเร็วไปหมดเนี่ย การหาเวลาแค่ สิบ นาทีให้สมองได้แบบ reset ตัวเองบ้าง พักจากการประมวลผลข้อมูลตลอดเวลาเนี่ย มันสำคัญมากๆเลยนะครับ มันช่วยให้เราเหมือนได้ยินเสียงข้างในตัวเองชัดขึ้น ความต้องการจริง ๆ ของเรา
การอยู่เงียบๆสิบนาที เพื่อให้ได้ยินเสียงตัวเองชัดขึ้น อืม แล้วมันไปเชื่อมกับนิสัยอื่นไหมคะ
เชื่อมเลยครับ เชื่อมโดยตรงกับนิสัย การฝึกไม่ตอบโต้ทันทีเมื่อโกรธ
อ๋อ ค่ะ
ครับ คือพื้นที่สงบที่เราสร้างขึ้น ไม่ว่าจะการอยู่เงียบๆหรือการฝึกขอบคุณเนี่ยแหละครับ มันคือช่องว่าง ช่องว่างระหว่างสิ่งกระตุ้นอย่างความโกรธ กับการตอบสนองของเรา
ค่ะ ช่องว่าง
ใช่ครับ ช่องว่างตรงนี้มันทำให้เรามีเวลาแบบได้เลือกที่จะตอบสนองอย่างมีสติ มีเหตุผลมากขึ้น แทนที่จะแบบปล่อยให้อารมณ์ดิบๆ มันพาไปทันที
อืม
ซึ่งอันนี้ก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ให้แข็งแรงขึ้นจากข้างในนั่นเองครับ
เข้าใจเลยค่ะ สรุปก็คือว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ มันอยู่ที่การลงมือทำนิสัยเล็ก ๆ พวกนี้อย่างสม่ำเสมอเนาะไม่ว่าจะเป็นการรู้ทันความคิดลบ อย่างการบ่น การจำกัดเสียงรบกวนจากโซเชียล หรือการสร้างพื้นที่สงบด้วยความเงียบ การขอบคุณ พอเราทำอย่างจริงจังต่อเนื่องไปเรื่อยๆ มันก็จะค่อยๆ สะสมพลัง แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนขึ้นมาได้จริง ๆ
ถูกต้องเลยครับ และอาจจะมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันต่อนะครับว่า จากนิสัยเล็กๆ ทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย มีแค่นิสัยเดียวข้อไหน ที่ถ้าเราลองเอาไปปรับใช้แบบจริงจังที่สุดเลยในตอนนี้เนี่ย มันอาจจะสร้างแรงกระเพื่อมเชิงบวกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับชีวิตเราได้บ้าง บางทีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆ อาจจะไม่ใช่การพยายามเพิ่มอะไรใหม่ ๆ เข้าไปเยอะแยะไปหมด แต่อาจจะเป็นการเลือกที่จะลดสิ่งรบกวน หรือแค่เปลี่ยนทิศทางการใช้พลังงานของเราอย่างมีสตินั่นเองครับ